สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับอิงเช่นเคยนะคะ ในรายการใครๆก็เข้าครัวค่ะสำหรับวันนี้นะคะอิงจะมาสาธิตเมนูถั่วปากอ้าสไปซี่ค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆเลยนะคะ ขั้นตอนก็นิดเดียวเอง แถมรสชาติเนี่ยยังเข้ากันอย่างลงตัวนะคะ ของถั่วปากอ้ากับผงปาปริก้านะคะ ถ้าอยากรู้แล้วว่าจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันก่อนเลยดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง ส่วนผสมเมนูถั่วปากอ้าสไปซี่ ถั่วปากอ้าทอด ผงปาปริก้า ส่วนผสมครบแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันค่ะ ค่ะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะของการทำถั่วปากอ้าสไปซี่นะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาแกะเปลือกของถั่วปากอ้ากันก่อนนะคะ ก็ลงมือแกะเลย สำหรับท่านผู้ชมบางคนนะคะจะไม่แกะเปลือกก็ได้นะ แต่ว่ามีความรู้สึกว่าการที่เราแกะเปลือกก่อนเนี่ยมันจะทำให้เราสะดวกเวลารับประทานนะคะ อันนี้เป็นถั่วปากอ้าที่ทอดสำเร็จแล้วนะคะ ค่ะเดี๋ยวอิงจะขอตัวไปแกะเปลือกถั่วปากอ้าให้หมดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาดูกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะอิงแกะเปลือกของถั่วปากอ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวอิงจะนำผงปาปริก้านะคะ มาคลุกลงในถั่วนะคะ แล้วก็จะคลุกให้เข้ากันเลยนะคะ อิงจะขยับผงไว้สักนิดนึงนะคะ เผื่อสำหรับไว้โรยหน้านะคะ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ที่ชอบ ความเข้มข้นมากหรือน้อยก็สามารถเพิ่มหรือลดลงไปได้อีกนะคะ คลุกให้ทั่วเลยนะคะ ให้มันเข้ากัน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตักใส่จานกันเลย แล้วก็จะนำผงปาปริก้าที่เรา แบ่งไว้เมื่อกี้นะคะมาโรยหน้าสักเล็กน้อย ค่ะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูถั่วปากอ้าสไปซี่ของเรานะคะเป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมก็อย่าลืมลองกลับไปทำกันดูนะคะสูตรและวิธีการทำอย่างละเอียดนะคะสามารถรับชมได้ที่เว็บไซต์ foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ